smartchillchill ค่ะ ผักกาดเขียวปลีอายุได้ 34 วัน งามมากค่ะ วันนี้จะนำมาทำคั้นส้มผักกันนะคะ ได้ผักกาดมาแล้วก็ล้างค่ะ ล้างให้สะอาดโดยล้างทีละใบเลยค่ะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ ทำการคั้นกลางคืนเลยค่ะ เพราะเก็บมาตอนค่ำแล้ว ใบมีขนาดยาวไปก็ทำการตัดก่อนค่ะ ให้เป็นท่อนๆ บางทีภาพอาจจะเคลื่อนไหวไปบ้างนะคะ แล้วมีการตัดตอนมานะคะ เพราะถือกล้องไปด้วยทำไปด้วยนะคะ พอตัดเป็นท่อนๆแล้วก็โรยเกลือค่ะ มากขนาดนี้ก็ประมาณ 3-4 กำมือค่ะ แล้วค่อยๆใส่ไป แล้วก็คั้นด้วยมือเลยล่ะค่ะ ตัดตอนมาที่คั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้น้ำที่คั้นออกมาเนี่ยมากมายเลยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าความเขียวความขมเนี่ยก็จะออกมาด้วย ทำให้ส้มผักของเราเนี่ยมีรสชาติที่ดีค่ะ จากนั้นก็บีบน้ำออกให้มากที่สุด แล้วก็ใส่ภาชนะใหม่ ส่วนน้ำที่คั้นออกมาก็ทิ้งได้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ล้างน้ำนะคะ ก็เกลี่ยผักให้กระจายออกจากกันให้ดี แล้วก็ปรุงค่ะ โดยการเติมเกลือนะคะ ประมาณ 1 ช้อน หรือจะใส่ประมาณช้อนครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อน ผงชูรสตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยข้าวสุก เพื่อให้มีความเปรี้ยวความกรอบประมาณสัก 2-3 ช้อนก็พอค่ะ จากนั้นก็คั้นให้เนื้อเข้ากับเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปเลยค่ะ เข้ากันดีแล้วก็นำใส่ภาชนะค่ะ จัดวางให้ดี ไม่ต้องกดนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงเลยค่ะ ให้ปิ่มพอดีกับเนื้อผัก เก็บไว้ข้างนอกธรรมดาค่ะ ประมาณสัก 2-3 วันก็จะทานได้พอดีค่ะ หากไม่ต้องการให้เปรี้ยวเกินไป ก็นำไปใส่ตู้เย็น ทานได้นานเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นการทำแต่ละครั้ง เราควรจะทำแค่พอได้ทานเป็นช่วงๆ จะดีกว่านะคะ เพราะผักที่เราคั้นเนี่ยก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากๆ ยิ่งทานกับปลาทอดจะเข้ากันดีมากค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ แล้วก็ทานได้รวดเร็วค่ะ smartchillchill เอามาฝากนะคะ